สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขา 1 Walking Street พิเศษช่วงโควิด -19 ลด 25% ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว 24 กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม นายณรงค์ บุญบรรเจิดศรี นายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมให้ความรู้ด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้น ให้แก่ชุมชน หน่วยงานราชการ และสถานประกอบการ ประจำปี 2563 ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีนางอ้อย ปลีเจริญ รองปลัดเทศบาลเมืองสัตหีบ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ ปัจจุบันได้เกิดเหตุเพลิงไหม้สถานที่ต่างๆ บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นบ้านพัก ที่อยู่อาศัย สถานประกอบการ หรือสถานที่ราชการ ซึ่งแต่ละครั้งก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและหน่วยงานของรัฐเป็นจำนวนมาก สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากบุคลากรขาดความรู้ความเข้าใจ รวมถึงทักษะในการป้องกัน และการเข้าระงับเหตุอัคคีภัยเบื้องต้น จึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมให้ความรู้ด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้น ให้แก่ชุมชน หน่วยงานราชการ และสถานประกอบการ ประจำปี 2563 ขึ้น เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีความรู้ความเข้าใจ รวมถึงมีทักษะในด้านการป้องกัน และระงับเหตุอัคคีภัยเบื้องต้นได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย เพื่อกระตุ้นและสร้างแรงจูงใจ ให้ผู้รับการฝึกอบรม เกิดความสนใจในด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัย รวมถึงทำให้หน่วยงานต่างๆ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัยมากขึ้น เพื่อลดความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สิน อันจะเกิดในหน่วยงานต่างๆ เมื่อเกิดเหตุอัคคีภัยขึ้น เพื่อสร้างเครือข่ายด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับชุมชน และหน่วยงานต่างๆ โดยใช้เวลาในการฝึกอบรม 1 วัน นายณรงค์ บุญบรรเจิดศรี นายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบ กล่าวว่า การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นับเป็นงานที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และของทางราชการ เพราะหากเกิดอัคคีภัยขึ้นแล้ว ย่อมก่อให้เกิดความเสียหายกับชีวิตและทรัพย์สิน ดังนั้น หนทางที่ดีที่สุดคือการป้องกันก่อนที่ภัยพิบัติจะเกิดขึ้น หรือเมื่อหากเกิดภัยพิบัติขึ้นแล้ว จะทำอย่างไรให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุด ซึ่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนั้น จะอาศัยแต่กำลังของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอย่างเดียว คงจะเกิดผลได้ไม่ดีเท่าที่ควร ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย และขอให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ได้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงต่อไป